สวัสดีครับ วันนี้ผมนายปวริศร ราชบัณฑิต จะมาได้ทำการ ร่ายมหาเวสสันดรชาดกเรื่องกัณฑ์มัทรีกันนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ โอ้ แลเห็นแต่สระแก้วอยู่อ้างว้าง วังเวงใจ นางก็เสด็จครรไลล่วงตำบล เที่ยวค้นหาพระลูกตามลำเนาเนินป่า ทุกสุมทุมพุ่มพฤกษา ป่าสูงยูงยางใหญ่ ไพรละหง พนัสแดนดงเย็นยะเยือก เงียบสงัดเหงา ได้ยินแต่เสียงดุว่าวละเมอร้องก้องพนาเวศ พระกันเธอสังเกตว่าสองดรุณยวเรศ เจ้าร้องขานอยู่แว่วแว่ว ให้วาดว่าสำเนียงเสียงพระลูกแก้วเจ้าขานรับ พระมารดา นางเสด็จลีลาเข้าไปหาดู เห็นหมู่สัตว์จตุบาทกลาดกลุ้มเข้าสุมนอน นางก็ยิ่งสะท้อนถอนพระทัยทเวศ ครวญ เสด็จด่วนด่วนดะดุ่มเดินเมินมุ่งละเมาะไม้ มองหมอบ แต่ย่างเหยียบเกลียบกรอบก็เลี้ยวหลัง พระโสตฟังให้หวาดแวว ว่าสำเนียงเสียงพระลูกแก้วเจ้าบ่นอยู่งึมงึม พุ่มไม้ครึ้มเป็นเงาเงาชะโงกเงื้อม พระเนตรเธอแลเหลือบให้ลายเหลื่อม เห็นเป็นรูปคนตะคุ่มตะคุ่ม คล้ายคล้ายแล้วหายไป สมเด็จอรทัยเธอเที่ยวตะโกนกูกูก้อง พระพักตร์เธอฟูมฟองนองไปด้วยน้ำพระเนตรเธอโศกา จึงตรัสว่า โอ้โอ๋ เวลาป่านฉะนี้เอย จะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่ง ไปเสียแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉื่อยฉิว อกแม่ นี้ ให้อ่อนหิวสุดละห้อย ทั้งดาวดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อย ลงลับไม้ สุดที่แม่ จะติดตามเจ้าไป ในยามนี้ ฝูงลิงค่างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยั้วเยี้ย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงา เงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซัง เสาะแสวง ทุกแห่งห้องหิมเวศ ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายนัยนา ที่แม่ จะตามไปเล็งแล สุดโสตแล้วที่แม่ จะซับซาบ ฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่ จะร่ำเรียกพิไลร้อง สุดฝีเท้า ที่แม่จะเยื้องย่อง ยกย่างลงเหยียบดิน ข้อสิ้นสิ้น สุดปัญญา สุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด จะได้พานพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล ก็ขอจบการร่ายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ